สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับกับบริษัทเวิร์คัสอินโนเวชั่นหรือ WCI นะครับกับคู่หูมหัศจรรย์สารเพิมประสิทธิภาพเวิร์คแพนแล้วก็เวิร์คแพนไทร์โตซานคู่หูคู่นี้วันนี้ตะลุยมาถึงนี่ครับสวนทุเรียนแห่งหนึ่งจะเป็นที่ไหนนะครับอย่างไรใครเป็นเจ้าของ แล้วก็เกี่ยวข้องกับคู่หูมหัศจรรย์อย่างไรเดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของตัวจริงเสียงจริงกันเลยครับตรงนี้ตามมาเลยครับนี่ครับคุณพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับคุณพี่ครับแนะนําตัวนิดหนึ่งคุณพี่ชื่อจรินเอี่ยมสะอาดครับคุณพี่จรินครับเอี่ยมสะอาดครับชื่อเล่นว่าเฉจิตพี่จิตอ่าพี่จิตนะครับผมขออนุญาตเรียกพี่จิตแล้วกันเนาะส่วนคุณพี่พงศักด์ครับคุณพี่พงศักด์นะครับ คุณพี่จิตเป็นเจ้าของสวนทุเรียนแห่งนี้ครับเออพื้นที่นี้อยู่ที่ตำบลอำเภออะไรที่ไหนตำบลหาดยายอำเภอหลังสวนตำบลหาดยายอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรชุมพรบ้านบ้านอะไรครับบ้านเลตีแปดสิบสี่แปดสิบสี่หมู่สิบสองหมู่สิบสองบ้านห้วยทรายขาวบ้านห้วยทรายขาวอ่าวันนี้เป็นวันที่สิบ กรกฎาคม2562เราได้มาเยี่ยมชมที่สวนตุเรียนแห่งนี้ของพี่จิตนะครับและส่วนที่พงศักดิ์พี่พงศักดิ์เป็นผู้ที่คนะอยดูแลแล้วก็แนะนำให้กับพี่จิตได้รู้จักกับคู่หูมหาสจันต์ตัวนี้นะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์แพนแล้วก็เวอร์แพนไคโตซานที่อยู่ในมือของพี่จิตนะครับพี่จิตรู้จักไอ้คู่หูมหาสจันต์ตัวเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่ครับตั้งแต่เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด ของปีที่แล้วนะไม่ใช่เดือนสิเอ็ดปีนี้นะเดือนที่เอ็ดปีที่แล้วก็คือเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วให้รู้จักรู้จักจากใครยังไงแบบไหนเรู้จักจากพงศักดิ์อ๋อจากพี่พงศักดิ์เนี่ยมาแนะนบเขามาแนะนําว่าไงครับไอ้คู่นี้เขามาแนะนําพี่จิตว่าไงมาแนะนามาให้ใจไอ้นี่ห้สายไอ้นี่กับต้นทุเรียนใช่ใช่แล้วเขาแนะนํามางั้นแล้วเราทําไงเราใช้ยอมใช้เลยเหรอ ครับ <laughs> อา้าทำไมเชื่อคนง่ายจังเลยอ่ะทำไม <laughs> ทำไมถึงกล้ายอมใช้ทำไมถึงกล้าใช้กล้ามากอก้อนเคยใช้ไอ้นู่นไอ้ย่างแล้วแต่มันไม่ได้ผลอ๋อ <c oughs> คือพี่จิตเนี่ยเคยใช้ไอ้นู่นไอ้นีไน่ไอ้นั่นหลายอย่างเลยนัน่นแหละแต่มันไม่ค่อยได้ผลจะลองอีกสักตัวเปไ็นลายใบนั่นแหละประมาณนั้นใช่ไหมครับ <c oughs> ลองดที่าแแะไรก็ประมาณสี่จุดสี่จุดก็คือสี่คู่นั่นแหละลองขนาดลองนะสี่คู่เลยครับลองกับกี่ต้น ตอนนั้นจนได้ไหมประมาณแ้วครึ่งสวนนะ <g ül> ่ะเกือบทั้งสวนเลยแค่ลองเนี่ยนะอ้าวแล้วไม่กลัวต้นเสียหายบ้างเลยเหรอมันมันนี่มันเป็นเม,โม,โนมนื่อจําพวกห่อโมนั้นมันคือว่าอ๋อคือเราคิดว่ามันก็เหมือนจําพวกห่อโมโล,ล่ะน,นะนะมันก็ไม่น่าจะส่งผลเสียหายอะไรน่ะนะะอ,อ๋อก็เลยลองแบบลองเทียบทั้งสวนเลยครับสี่ชุดพี่จิตทั้งสวนของพี่เนี่ยทุเรียนกี่ต้นเนี่ยสองร้อยบาต้นสองร้อย่าต้นพี่จิตไปลองปั้ง ลองครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้ครั้งแรกไปกี่กี่วันกี่เดือนประมาณใช่ห้าวันสิบห้าวันหลังจากฉีดครั้งแรกไป <c oughs> ต้นไม้เป็นยังไงเห็นต้นทุเรียนเราเป็นยังไงสังเกตใบสังเกตใบใบสมบูรณ์ขึ้นใบเขียวขึ้นใบสมบูรณ์ขึ้น,น,นใบเขียวขึ้นครับ <c oughs> เอ้เราก็ว่ามันน่าจะดีแล้วใช่ไหมมันน่าจะดีใช่ไหมก็เลยใช้ต่อเนื่องแล้วระหว่างใช้ต่อเนื่องมาแล้วในช่วงเวลานั้นเดือนสิบเอ็ดของพี่อยู่ในช่วงไหนของทุเรียนต้นทุเรียนของพี่เป็นไง ช่วงนั้นเรียนกำลังบางต้นก็กำลังปรับปรุงตัวนะแต่บางต้นก็มันมีดอกนะโอ้บางบางช่วงก็คือยังไม่มีดอกนั่นแหละคือํำรุงแต่บางต้นก็คืออยู่ในช่วงที่มีดอกแล้วนั่นแหละแล้วดอกที่ต้นที่ใช้แล้วเป็นไงดอกมันดอกสมบูรณ์ดอกก็สมบูรณ์นั่นแหละใบก็สมบูรณ์ต้นก็สมบูรณ์พี่เห็นแล้วพี่คิดว่าเฮ้ยแสดงว่าไอ้คู่นี้ดีแล้วใช่ไหมเขาท่าแล้วใช่ไหมนั่นแหละ ก็เลยตัดสินใจต่อเนื่องเลยครับแตกใบอ,บอ่อนก็ไม่หลวงแตกใบอ่อนทั้งสวนลัดใบอ่อนออกมาตลอดเวลานั่นแหละไม่มีร่วงว่าไม่มีสลัดออกมาเลยนั่นแหละปกติก็กลัวกันมากเลยใช่ไหมนนต้นแตกใบอ่อนมาต้นเขากลัวคือมันจะสลัดลูกทิ้งหมดครับแล้วนี่ขอโทษครับท่านผู้ชมผมดูเนี่ยแปดประมาณแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยของทั้งแปลงเนี่ยแตกใบอ่อนมาใหม่หมดเลยทั้งนั้นเลยครับลูกยังอยู่ดีทั้งนั้น พี่ได้แต่งลูกเยอะไหมยังไงไม, hey, ไม่ได้แต่งไม่ได้แต่งลูกด้วยครับ <c oughs> บีดตั้งแต่ที่แรกเลยไหนดอกไหนสมบูรณ์เอาไวตต้ตั้งแต่นั้นเลย <c oughs> แล้วมันก็ยังอยู่มีร่วงเยอะไหมกับลูกที่เราเอาไว้อยู่ลูกที่เราเก็บไว้อยู่เนี่ยมีร่วงเยอะไหมไม่ไม่ไม่ไกลหลวง <c oughs> ไม่ค่อยร่วง <c oughs> มีบ้างเล็กน้อยอย่ง <c oughs> อยางงี้ใช่ไหมอ๋อครับแล้วพี่จิตใช้ในการฉีดพ่นเนี่ยในคู่เนี้ยพี่จิตใช้สัดส่วนในการผสมยังไงก็ไอ เป็นพงนั้นเป็นผงส้มส้มน้ำสอ0ร้อยสองร้ผสมน้ำสอ0ร้อยซีดีไอ้นี่ก็2 0 0ร้อยีีไอ้นี่สองร้อยซีซและนี่ไปผสมกับน้ำสอ0ร้อครับไอเนี่เท่าไหร่กี่อกี่ยังไงสอ้อี่ไอ้นี่เอาใส่น้ำพันซีซีซองหนึงใส่น้ำพันซีซีเอาซองนึงเนี่ยไปใส่ในน้ำพันซีซีก็คือหนึ่ลิตรไปผสมนั่นละอ่าหนึ่งหนึ่งพันซีซึ่งพัน่ั่ง โอ้น้ำนั่นแหละสองร้อยซีซีไปใส่ในถังกี่ลิตรถังส0งร้อยลิตรถังสองร้อยลิตรอ๋อเพราะว่าพี่จิตใช้ถังสองร้อยลิตรนั่นนะก็เลยแต่ซองนี้ยมันไปผสมน้ํากับน้ำอีกหนึ่งลิตรนั่นนะผสมน้ำหนึ่งลิตรแล้วแบ่งสองร้อยซีซีกับไอตัวซานสองร้อยซีซีใส่ในถังสองร้อยลิตรนั่นนะแสดงว่าคู่หนึ่งเนี่ยพี่จิตจะใช้น้ำสองร้อยสองร้อยลิตรเนี่ยสองรอลิตรห้าถังใช้ได้ห้าถังใช้ด้ถูกปะอ๋อ นะบางคนไม่รู้ไม่เข้าใจนี่ก็คือเอาทั้งซองเลยผสมน้ำหนึ่งลิตรนะแดงไปใช้สองร้อยซีซีสองร้อยซีซีเป็นน้ำแล้วไปผสมฉีดแล้วทั้งสวนของพี่เนี่ยสองร้อยกต้นเนี่ยพี่ใช้ทั้งหมดกี่ถังประมาณสิบถังสิบถังประมาณสิบถังห้าถังก็แสดงว่าฉีดพ่นครั้งหนึ่งก็ประมาณสอง,งชุดสองชุดแสดงว่าพี่พี่จิตต้องได้เก็บไปแล้วใช่ไหมครับครับ มีเก็บไปแล้วชุดที่ชุดที่ใช้อะ่ะครับได้เก็บไปแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่เก็บไปเมื่อไหร่เก็บมดหมอเดือนมีนาเก็บไปหมดเมื่อเดือนมีนาครับเก็บไปไอ้ไอที่ไอ้ที่ขาต้นอยู่ที่เห็น <laughs> <ๆ>เห็นนี่แนะ่ละนี่นี่นี่เพิ่งอ๋อชุดลั้งมาแล้วนี่ออกไม่อีกนั่นแหละคือไอ้ตอนนั้นนะพี่เก็บได้เก็บไปแล้ว<ป>มีนาคมอ่ะเก็บตัดขายแล้วขายไปหมดแล้วได้ได้ไปกี่ลูกเรียนมันอ๋อประมาณเกือบสองพันลูกเกือบสองพันลูก ที่ตัดขายไปแล้วเนี่ยเกือบสองหมนลูกนั่นละได้ประมาณกี่ตันประมาณแปดตันแปดตันช่วงนั้นขายไปได้กิโลเะไรกิโลเฉเลี่ยแล้วก็โลแปดสิบโละโละแปดสิบบาทขายไปแปดตันโหหกเจ็ดแสนละหกเจ็ดแสนเลยนะที่ขายไปแล้วเนี่ยลงทุนเท่าไรแล้วไอ้ลงทุน,นไหญ่คู่นี้ไปกี่บาทตอนนั้น <c oughs> ตั้งแต่ตอนนั้นเลยตั้งแต่เดือนที่เปนเลยก็รวมรวมแล้วก็ไม่ถึงลัง ไม่ถึงลังนั่นหมายหมายถึงว่าไอ,ไอ้เนี่ยไม่ถึงลังไม่ถึงสิบสองขวดไม่ถึงสิบสองชุดนนประมาณเงินก็ประมาณเก้าพันหมื่นหนึ่งประมาณนี้ครับ,รบแล้วอย่างอื่นละ่ะคือยานูน่นยานี่ยานอนยานอะไรที่ป้องก,กันโรคหรือว่าปุย๋ยเปย๋ยยายานอนยาเปลี่ยนักปุ๋ยนี่รวมๆแล้วสองมื่ก็พี่ก็ใช้ยาพวกนั้นไปตามปกติอกันไปป้องกันไปตามปกติปุ๋ยเป๋ยก็ใส่ไป แต่ไอ้ตัวนั้นก็คือประมาณเกือบเกือบสองหมื่นครับไอตัวนี้อีกเกือบเกือบหมื่นต้นทุนทั้งหมดตั้งแต่เดือนสิบเอดที่ใช้มาปลูกมาอยู่ในราๆๆประมาณเกือบเกือบสามื่นไม่ถึงส0 0 0มื่นบาทบแต่ขายไปได้แล้ว <laughs> เท่าไหร่นะหกแสนหกแสนเองหโอ้โหเนี่ยกำไรอะไรไอที่ยังอยู่เนี่ยเห็นบอกว่านับแล้วใช่ไหมครับทั้งสวนพี่แต่พี่นับแล้ว นับลูกเลยนะครับนับลูกเลยลูกที่กําลังจะให้กี่ลูกพี่หกพันห้าหกพันเจ็ดหกพันเจ็ดร้อยลูกที่ยังอยู่ข้างบนรุ่นต่อมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่านี่พี่ออกต่อเนื่องเลยดิอีกหกพันกว่าลูกยังไม่ได้เก็บยังคาต้นอยู่เพราะพี่ใช้ไอ้คู่นี้มาต่อเนื่องครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมมีไปใช้ฮอร์โมนนู่นฮอร์โมนตัวเร่งนู่นเร่งนี้นนมาใช่ไหมไม่ไม่เกิดใจไม่มี ไม่ใช้อะไรเลยเใชไตัวจับปม<อ>จับใบใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช้แล้วปุ๋ยทางดินอ่ะปุ๋ยทางดินก็ช่วงนี้ไม่ไม่ได้ใช้ช่วงนี้ไม่ได้ใช้เลยแสดงว่าใส่ปุ๋ยทางดินน้อยลงอีกนั่นหอะอีกหกพันเจ็ดร้อยลูกเฉลี่ยลูกละประมาณสักกี่โลเอาเอาแบบคือโดยสายตาที่พี่ว่าคิดว่าจะได้เก็บจะได้ตัดขายเน <3 S 1> ี่ยสามโลเอาสามโลเอาพื้นๆหละเอาสามโลพื้นๆหกพันเจ็ดร้อยลูกอีกสองหมื่นสองหมื่นกว่าโลสองหมื่นกว่าโลก็ยี่สิบกตัญยอ่ ตอนละตอนนี้ถ้าคิดว่าตันเกินตีันร้อยหนึ่งนะครับตันร้อยหนึ่งอีกกี่วัดได้เก็บอีกกี่เดือนได้เก็บกรุ่นนี้จะไปมดเดือนสิงหาสิงหาอีกไม่ถึงอีกไม่ถึงเดือนนี่แหละอีกไม่ถึงเดือนเนี่ยอีกยี่สิบตันผมถามนิดนึงพี่มั่นใจไอ้คู่หูมาสันคู่นี้ไหมว่ามันช่วยให้พี่ได้ทุเรียนแบบนี้จริงๆมั่นใจก่อนหน้าที่พี่จะมาเจอคู่หูมาสัญนี้ทุเรียนพี่เป็นยังไง ไม่ไม่ไก่สวยไม่ไก่เก่งไม่ค่อยสวยไม่ค่อยอะไรนะไม่เก่งไม่เกงใบไม่เก่งอ๋อใบไม่แกร่งไม่ไม่แกร่งมันไม่สวยอะครับมันไม่สวยนี่ลูกขนาดลูกก็สวยแล้วก็รูปร่างของลูกของผลทุเรียนก็สวยหนาไม่ไงครับหนามได้ช่วยนาำก็สวยนาำยิ่งสวยใหญ่เลยนะนาำเขียวสวยเลยแล้วลูกเนี่ยค่อนข้างดีจะเสมอกันแล้วทรงสวยปกติชาวบ้านชาวช่องคนอื่นทั่วไปเขาก็ ปีหนึ่งก็ทําได้ครั้งเดียวไหมครั้งเดียวนอกจากนอกจากทำสารนอกจากทำสารนั่นแหละอ่าแต่พี่แล้วพี่ทําสารไหมไม่ไม่ได้ทาไม่ได้ทา<ำ>สารด้วยนี่ก็เหมือนกับทาสารเลยครับเหมือนกับทาสารเลยไม่ได้ทําสารนะครับท่านผู้ชมที่เก็บสองรอบเนี่ยไม่ได้ทาสารนะครับใช้ไอ้คู่หูมาแทนคู่นี้ใช่ไหมเอาแบบชัดๆเลยใช่ไหมไอ้คู่หูนี่ใช่ไหมใช่ครับนะนะครับนี่คือคือเกษตรกรที่ผมบอกจริงๆครับถ้าเกิดใครไม่ใช้เนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่า มันช่วยเกษตรกร,กรได้ยังไงมันช่วยเกษตรกร,กรได้แบบไหนก่อนใช้นี่ไม่เคยเจอสภาพแบบนี้ทุเรียนครับแล้วความโดกหรือความสมบูรณ์ของลูกเป็นยังไงต่างกันเยอะไหมต่างกันเยอต่างกันเยอะเลยเป็นยังไงพี่บอกชัดๆนีไอ้ก่อนใช้เป็นไงลูกก่อนใช้หรือไม่เคยช่วยลูกไม่สวยเลยครับทรงไม่ดีทรงไม่ดีใบเบยต้นต้นล่ะต้นใบก็ไม่เกง่เกงไม่เกง่งไม่ช่วยอ ตอนใบก็ไม่ช่วยพอหลังจากมาเจอไอ้คู่หูมัมจจนกันคู่นี้ปุ๊บนั่นไงตอนใบได้ช่วยถูกใจไหมเนี่ยถูกใจไหมชื่นใจไหมคิดถูกแล้วใช่ไหมที่กล้าลองใช้ตอนนั้นนน่แน่แล้วหลายคนเจอมาเจอแบบโอ้โหชุดหนึ่งราคามันตั้งอย่างนี้เลยเหรอในเว็บแรกที่พี่มาเจอคู่หนึ่งชุดหนึ่งเนี่ยพี่ว่าราคามันแพงไหมไม่แพงในความรู้สึกของพี่ก่อนใช้เลยนะแบบก่อนใช้เลยนะพี่ก็ว่าไม่แพงทําไมพี่ถึงคิดว่ามันไม่ ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่ามันไม่แพงแค่พุ่มใช้แพงกว่านี้เคยใช้แพงกว่านี้แล้วไอเจอแค่นี้มันถูกกว่าครใช่ไหมนี่หลายคนยังคิดว่าถูกนะครับหลายคนยังคิดว่ามันแพงแล้วขนาดพี่รู้สึกว่าไม่แพงแล้วพอใช้แล้วผลออกมาอย่างนี้ที่มันคุ้มไหมเนี่ยคุ้มโคตรค,ค,คุ้มเลยนะครับเกินทุนไปละไอรอบแรกเนี่ยหกแสนกว่าเกินทุนไปละ ที่เหลือนี่ <laughs> กําไรอีกเท่าไหร่โอ้ยผมอิจฉาอันนี้คือเรื่องจริงที่เกษตรกร,เ,กรเราได้ได้สัมผัสกับคู่หูมาจันคู่นี้จริงๆก่อนใช้หลังใช้แล้วประทับใจก่อนใช้สภาพต้นไม้มีดีสภาพผลไม่ดีแต่พอหลังใช้แล้วม,มันไม่เคยเป็นไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยใช่ไหมมั่นใจกับคู่นี้กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยเซเลยได้ต่อเนื่องแน่รับ <laughs> จำเป็นต้องไปหมดไอ้อย่างอื่นไอ้เสริมอย่างอื่นไอ้ฮอร์โมนไอ้เล่งนั่นเล่งนี่จําเป็นต้องไปใช้ไหมพี่ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลยครัแบบมั่นใจไว้คู่นี้อยู่น,นั่นไอ่ปุ๋ยก็ใส่ห่างขึ้นใส่น้อยลงปุ๋ยทางดินใช่ไหมต้แนแังสมบูรณ์พี่จิตฝากลองฝากกับคนอื่นๆที่ยังไม่เคยใช้หรือยังไม่รู้จักไอ้คู่หูมหศจันคู่นี้หน่อยของนี้มันต้องลงองถ้าไม่ลองไม่รู้อ่า ต้องลองต้องมีประสบการณ์ด้วยตัวเองต่อที่รู้ว่าเจ๋งไม่เจ๋งยังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่จิตยังไม่ต้องเชื่อพี่คงศักดิ์เอาไปให้ต้นไม้เขาพิสูจน์นเ,นเขาบอกมาว่าไอ้คู่นี้มันมหัศจรรย์จริงไหมใช่ไหมพี่จิตต้องต้องลงองก่อนะนี่คือเสียงจริงนะครับของเกษตรกรที่ได้สัมผัสกับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้แล้วนะสารเพิ่มประสิทธิภาพ เวอร์แพนและก็เวอร์แพนไฮโซซานคู่นี้คู่เดียวจบพบทุกเรื่องอสําหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่จิตนะครับที่เปิดสวนให้เราเข้ามาได้เก็บทุเรียนสวยๆนะแล้วก็ขอขอบคุณพี่พงศักดิ์ที่ได้เปิดโอกาสแล้วก็แนะนําให้พี่จิตได้พบกับของดีๆอย่างคู่หูหมหัศจรรย์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ<ช>นะนะครับต้องขอขอบคุณครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมกับ คนไหนที่อยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้นี้นะหรือว่าโซนหลังสวนชุมพรสุราชนะเรามีศูนย์ขยายงานของเราอยู่แล้วนะครับที่อำเภอหลังสวนนะครับบริษัท Work w o r k ์ค n ็อปนิ o เมชั่นตัวยอดดับเบิลยูนะที่ตั้งเราอยู่ใกล้ๆก,กับโลตัสสาขาหลังสวนนะครับเลยสีย่แยกไฟแดงหลังสวนมาประมาณสักร้อยเมตรนะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับทางไปสุราชธานีนะครับใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญได้นะครับที่ศูนย์ขยายงานของบริษัทเรานะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ได้มาเก็บภาพดีๆนะครับเก็บสิ่งดีๆของผอลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้นะครับยังอย่างผมยืนยันครับว่ายังไม่ต้องเชื่อผมยังไม่ต้องเชื่อพี่จิตยังไม่ต้องเชื่อพี่พงศักดิ์ยังไม่ต้องเชื่อให้เอาต้นไม้เนี่ยเป็นคนบอกท่านเอาไปให้เขาซะแล้วจะรู้ว่าไอ้ความมหัศจรรย์ที่ท่านยังไม่เคยสัมผัส มันมีจริงๆอ่าสำหรับวันนี้นะครับรายการตะลุยทุ่งกับลุงอัดนะครับผมชัญพัฒน์สาราญใจนะครับก็ต้องขออนุญาตตะลอนไปหาสวนใหม่ไปหาที่ใหม่ๆแล้วเก็บสิ่งดีๆมาฝากท่านผู้ชมใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอบอกว่าสวัสดีครับ